ทำไมอ่ะ
ฮะ
หมูฟอย
จ้า
พี่ชื่อเสือก ทำไมอ่ะ
เสือก
จ้า
เสือกไปไหนอะ
ไม่ใช่เสือกอยากจะรักคนสวยๆบ้างไง อะไรอ่ะ
ฮะ
เสือกอยากจะรักคนสวยๆบ้างอ่ะ
หัวเราะชอบกล
มึงให้ใครดูวะ ไปแล้วหันไปทางนู้นเดี๋ยวมึงก็ไม่ได้กูเป็นผัวแล้ว
มีด้วยเหรอฝั่งนู้นอะ
ไม่รู้อ่ะหันไปทางนี้กูวังเวงทุกที ทำทางนี้ดีกว่าตัวเอง เฮ้ยตัวเองน่ารักจังเลยอ่ะ
จ้า
ทำไม พี่จะเกี้ยว
เอาครับการแสดงไปเรื่อยครับ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ปีนักเข้าบ้านก็มึงเลย
จะขอโสดความเศร้าให้เข้าใจ
มึงจะไปกูละ
ก็เดี๋ยวก็แก่เกินการ
กูชักรำคาญแล้วไอ้บ้า
ก็จะมาเมียงออย่าไม้ตา
เอ๊ะอีบ้ากูรำคาญ
แต่งงานเถอะน้อง
กูจะไปฟ้องเมียมึงที่บ้าน
เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสาร
กูชักรำคาญมึงแล้วละน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
กูฟาด
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ชักโคตรพอมึงอะไร เอ้า ทำไมไม่คุยกันดีๆล่ะ
แม่งตบกูสมองจะรวมอยู่ข้างนี้แล้ว เอาซะหน้าม้าเป๋เลย มึงรู้กันนี่นะ
พี่จ๋า
หอยละคานอย่างนี้ใส่สีเขียวนึกว่าไอ้เค อะไรกัน
พี่จ๋า
ฮะ
คนหลังพี่อย่าถีบหนูงี้นะ
มึงทำไมอ่ะ
หนูจุก
จุกอะไรของมึงวะ จุกอะไรลุกขึ้นมา
พี่ช่วยหนูสิ ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่
แล้วเราสองคนก็ได้เป็นผัวเมียกัน
คนเข้า